สวัสดีครับทุกคนครับลุงนินูจากช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับวันนี้ลุงนินูจะพาทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจมาเที่ยวชมงานประกวดปลาแฟนซีคาร์ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2025 นะครับภายใต้ชื่องานประกวดปลาแฟนซีคาร์ปเนื่องในวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 35 หรือภายใต้ชื่อ TNPA All Thailand Koi Show 2025 งานประกวดปลาแฟนซีคาร์ปครั้งที่ 19 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในวันที่ 14-15 มิถุนายนนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 15 มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการตัดสินปลาและก็รับรางวัลภายในวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็จะได้รับเกียรติจากท่านทูตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อธิบดีกรมประมงรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการปลาคาร์ฟนะครับให้เกียรติมาร่วมงานและก็มอบรางวัลในวันนี้ด้วยนะครับภายในงานก็จะมีปลาสวยๆปลาใหญ่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะครับรับประกันว่าถ้าใครมาเที่ยวงานประมงน้อมเกล้านะครับเราทั่วไปก็จะพูดว่างานประมงงานประมงก็มีความยิ่งใหญ่อย่างไรเพราะว่าเป็นงานที่ได้ถ้วยพระราชทานนะครับเดี๋ยวลุงนินูจะพาทุกคนไปชมงานด้านในกันครับไปครับ ตอนนี้ลุงนินูก็มาอยู่กับ เจ้าของปลาหรือว่าคนที่นำเข้าปลาตัวนี้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับบุคคลท่านนั้นก็คือนันดานะครับน้องเจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอยากให้น้องเจแนะนำตัวแล้วก็แนะนำฟาร์มหน่อยครับ
ก็ผมเจนะครับมาจากฟาร์มไพศาลไพศาลห้วยฟาร์ม
แต่ไม่ฟาร์ม ครับผม
ครับก็ช่วยกันดูแลผมกับคุณพ่อคุณพ่อคุณไพศาลแซ่ตั้ง
ให้รายละเอียดเกี่ยวกับปลาที่ส่งประกวดแล้วก็ได้ grand champion ในวันนี้ให้กับ FC ของลุงนินูหรือว่าคนที่เข้ามาชมคลิปได้ทราบหน่อยครับว่าประวัติความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
ครับ ปลาตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าคาชิระมาวาริ
คาชารามาวันนี้
ของแม่ปลาที่ชื่อว่าไทซิล
ไทซิวก็คือเป็นแม่ปลาของเราเอง
เป็นปลาของเราเองครับ
เป็นของไพศาลค่อยฟาร์ม
ใช่ครับใช่ครับญี่ปุ่นเขาจะมาให้เราเลือกตอนปีที่สอง
ครับ ปีที่สองคือนี่ใส่
นิซาย ซึ่งอันเนี้ยคาชิระมาวาริก็เขาจะ reserve เฉพาะเจ้าของ
เจ้าของอย่างเดียว
เจ้าของแม่ปลาเท่านั้นเพราะว่าโดยปกติแล้วอะปลาดีที่สุดอะทาง breeder เขาเก็บเอง
อ่าฮะ
ครับแต่นี่ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของแม่ปลา
อ๋อ อืม
คุณจะได้เลือกปลาดีที่สุด
อืม
ของข้อคอกนั้นโดยญี่ปุ่นเขาจะทำการคัด
ครับ คัดมาให้เราเลือกครับ
มาให้เราเลือกก็เอากลับมาเลี้ยงอยู่ในไทยประมาณปีสองปี
ปีสองปีอ่ะ
ปีสองปีแล้วก็รู้สึกว่าปีที่สองเนี่ยมีลูกค้าท่านเนี้ย
อืม
เขาสนใจเขาก็เลยมาซื้อไว้
สนใจครับ อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นเขาบอกเขายังไม่เสร็จ
ก็เลยฝากเลี้ยงไว้ที่ฟาร์มก่อน
ก็เลยฝากเลี้ยงไว้ที่ฟาร์มพอบอกว่าเสร็จเขาก็เอากลับไปเลี้ยงอีกปีหนึ่ง
ครับ ฝีมือไม่ธรรมดาการที่จะคีปปลาคุณภาพสูงให้คงความสวยและคุณภาพดีจนถึงวันประกวดณวันนี้ถือว่าลูกค้าท่านนี้ถือว่าไม่ธรรมดา
ปีมือ ใช่ครับ ฝีมือไม่ธรรมดาครับก็ดีตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง
ไม่ธรรมดา นอกจาก ต้นทางปลายทางครับไม่ว่าคำว่าต้นทางก็คือตัวปลา
สำคัญมาก ต้นทางก็คือใช่ครับ breeder สายเลือดตัวปลาด้วย
ครับการที่จะคีปปลาคุณภาพสูงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันมีปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สกายเนี่ยหลักๆก็จะเป็นพวกปลาหลักพวกกูซันเก้แล้วก็ตันโจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนวาไรตี้อื่นๆอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆพวกปลาผิวมันเงาซึ่งวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือปลาที่ได้ ทศกัณฐ์ไซส์ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
เป็นปลาแบบโหตัวนั้นวัดจริงๆขนาดไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับ
107 107ล่าสุดนะครับ107ผมว่ายังขยาย
โอ้ 107เซนติเมตรแล้วมันยังแบบดูเด็กๆครับดูแบบผิวพรรณดูฟุกุลินมันยังไม่ขึ้นมาก
ครับ107 ใช่ครับ
ปลาก็ยังมีโอกาสโตไปได้อีกแต่ทีนี้การที่จะ keep ปลาที่มันมีคุณภาพและมีความใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องใช้ฝีมือแล้วก็ประสบการณ์พอสมควรก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเจนะครับซึ่งได้รางวัลสูงสุดไปหลายรางวัลเลยวันนี้นอกจาก Grand Champion ก็มีรางวัล
อืม
major อื่นๆด้วยนะครับก็วันนี้ลุงนิวขอขอบคุณน้องเจมากนะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับ
ก็ถือโอกาสนะครับพาทุกคนไปรับชมบูธ ซึ่งจะนำผลิตภัณฑ์ของแต่ละฟาร์มมาจำหน่ายในงานประกวดในวันนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่บูธของไพศาล Koi Farm นะครับไพศาล Koi Farm เนี่ยนำเข้าปลาคาร์ฟจากญี่ปุ่นนะครับก็เน้นเลยเป็นปลาคาร์ฟจากซาไกเป็นหลักสวัสดีครับน้องบูครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตนะครับมาเยี่ยมชมไพศาล Koi Farm นะครับวันนี้นอกจากเอาปลามาประกวดแล้ว ไพศาล Koi Farm นำอะไรมานำเสนอให้กับนักเลี้ยงบ้างครับ
อ๋อก็คืออย่างแรกเลยนะคะก็ที่บูธเราก็จะมีไฮไลท์เป็นปลาที่ได้ Grand มา3งานแล้ว
อ๋อเป็น
เป็น
triple เหรอ triple champion
Triple Grand ใช่ ซึ่ง
triple champion
ในงานเนี้ยเราก็ได้ Grand เพิ่มอีกหนึ่ง Grand ด้วย
โอ
เป็นป้ลาของลูกค้าของเราเอง
ก็ถือว่ายังรักษา
ตำแหน่งได้
ตำแหน่งแชมป์ไว้ได้นะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากปลาคาร์ฟที่นำมาโชว์แล้วก็นำมาประกวดในวันนี้มีผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าอื่นๆมานำเสนอไหมครับ
ก็สำหรับทุกคนที่มาเยี่ยมชมในงานนะคะเราก็มีป๊อปคอร์นนะคะ
มีป๊อปคอร์นครับ
ที่เอามาแจกให้ทุกท่านด้วย
อ๋อใช่ท่านเลยนะครับป๊อปคอร์น่
ใช
แต่เรื่องอาหารปลาหรือว่าสินค้าบริการอื่นตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะแต่ว่าเรากำลังจะเปิดตัวแบรนด์ใหม่ของเราจะเป็น
ครับ
The Koi Market ค่ะ
Koi Market ก็คือเป็น
เป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับปลาคาร์ฟค่ะไม่ว่าจะเป็นการขายปลาคาร์ฟมือสองหรือการบริการต่างๆอุปกรณ์หรือแม้ว่าเนี่ยค่ะมันจะมี
ทุกคนจะเข้ามาใน channel นี้จากไหนครับจาก
Line Official ของ ตอนนี้ได้เลย
LINE Official นี้นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
The Koi Market ทุกคนเข้ามาขายของมาซื้อของ
ใช่ แลกเปลี่ยนกันใช่
เหมือนเป็นตลาดนัดของปลาคาร์ฟ
ใช่ค่ะสามารถติดตามได้
นั่นนะครับอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งบริการของไพศาล Koi Farm นะครับอีเวนต์ต่อไปของไพศาล
ในสายฟาร์ม
Koi Farm เนี่ยจะมีอีเวนต์อะไรอีกครับนอกจากการแข่งเลี้ยง
อืม
การ open sale ไปแล้วจากตอนต้นปีที่ผ่านมานะครับ
สำหรับใครที่เป็นลูกค้าเราอยู่แล้วที่ร่วมกิจกรรม Keeping อะค่ะเราก็จะมีจัดแข่งประกวดกันในตอน
ปลายปี
ปลายปีช่วงพฤศจิกายนค่ะยังไงก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้
ครับ ก็คือคนที่ร่วมกิจกรรมหรือว่าไม่ได้ร่วมกิจกรรมก็สามารถที่จะมาร่วมงานได้นะครับครับ
ได้ค่ะตอนนี้นะคะในเว็บไซต์สารค่อยฟาร์มเราก็มีปลาที่ลดราคาอยู่ถึง 50%เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อทางไพศาลค่อยฟาร์มหรือจะติดต่อผ่านลุงนุนิวก็ได้
ครับก็เข้าไปใน Facebook ไพศาล Koi Farm หรือว่าใน LINE Official ของไพศาล Koi Farm เช่นกันครับก็จะมีแบบรายละเอียดปลาแต่ละตัวแล้วก็มีส่วนลดมีนู่นนี่นั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการตัดสินปลาถุงหรือว่าปลาเล็กขนาดไม่เกิน 45 บุนะครับก็จะใส่ถุงแล้วก็ลงในลานประกวดซึ่งจะแบ่งไว้แต่ละประเภทนะครับตามรุ่นตามไซส์ในแต่ละสายพันธุ์นั้นๆนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับกรรมการก็กำลัง รวม คนกันถ่ายรูปนะครับเพื่อที่จะเริ่มทำการตัดสินนะครับพอตัดสินเสร็จแล้วนะครับปลาที่ได้ winner ก็จะถูกยกขึ้นไปบนนั้นนะครับเพื่อตัดสินหารางวัล major ต่อไปนะครับสำหรับงานประกวดในวันนี้นะครับปลาที่ส่งเข้ามาประกวดก็ประมาณ 380กว่าตัวนะครับสำหรับปลาถุงนะครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยบ้านเรานะครับปลาญี่ปุ่นคุณภาพดีๆเข้ามาน้อยนะครับประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจในตอนนี้ในเมืองไทยก็ถือว่าไม่ flow เท่าไหร่เลยครับปลาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับบางคนอาจจะมีเงื่อนไขนะครับว่าเอ้ยทำไมการประกวดปลาของ TNPA ราคาถึงสูงนะครับลุงนินูตอบในมุมของนินูนะครับก็คือของสมาคม TNPA เนี่ยการตัดสินแล้วก็การมอบรางวัลเนี่ยถือว่าเป็นงานประกวดปลาคาร์ฟที่สมศักดิ์ศรีมากๆนะครับฉะนั้นค่า organize เอ่ยค่าถ้วยรางวัลเอ่ยค่าพิธีการต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นผลพวงตามกันมานะครับฉะนั้นมาจบที่ค่าสมัครต่างๆนะครับทำให้สูงขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานของการตัดสินปลาในงานประกวดของสมาคมครับก็ชมบรรยากาศได้เลยครับ สำหรับอีกหนึ่งวาไรตี้นะครับที่ค่อนข้างที่จะได้รางวัลยากก็คือวาไรตี้ที่เรียกว่าโคฮากุปลาขาวแดงในประเภทโคฮากุขนาด 35 บุเนี่ยส่งปลากันมาค่อนข้างเยอะมากนะครับก็แต่ละตัวก็ความสวยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันการที่จะได้รางวัลประเภทโคฮากุนะครับถือว่าหินมากๆนะครับถ้าเกิดใครได้โคฮากุไม่ว่าจะเป็น 1 2 3เนี่ยถือว่ามีเกียรติและมีศักดิ์ศรีพอสมควรเลยครับปลาส่งกันมาเยอะครับเห็นไหมครับว่าในรุ่นนี้มีปลาส่งมาประมาณสัก34 ตัวเลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับพันธุ์โคฮากุที่ส่งประกวดในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปชมปลาแชมเปี้ยนครับ อย่างแชมเปี้ยนแล้วนะครับได้แก่ปลาสายพันธุ์โคฮากุนะครับตัวนี้ก็สวยมากนะครับคุณภาพดีมากความคมชัดของแดงตามขอบเกล็ดถือว่ามีความสม่ำเสมอมาก skin คุณภาพดีนะครับหุ่นก็ถือว่ากำลังดีเลยพอเหมาะพอเจาะเลยนะครับนุ่มละมุนมากนะครับสำหรับโคฮากุตัวนี้เป็นโคฮากุ3ตอนลายก็มีความเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าพร้อมณวันนี้นะครับอาจจะไม่เต็ม 45 บุดีนะครับแต่ความสวยที่ถือว่าสวยมากก็ได้รางวัล ที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้นะครับในประเภทปลาถุงไปครองนะครับก็คือรางวัล Young Champion นะครับ ก็มาถึงรางวัลที่ใหญ่ ของปลาถุงอีกหนึ่งรางวัลนะครับถือว่าเป็นรางวัล major นะครับก็จะได้รับถ้วยพระราชทานด้วยนะครับตัวนี้เป็นปลาสายพันธุ์โชว่านะครับก็ได้รางวัล Baby Champion ไปครองนะครับด้วยไซส์ 35 บุหรือว่า 35 เซนติเมตรนะครับก็มาถึงรางวัลสุดท้ายของ รางวัลปลาถุงนะครับที่จะได้ถ้วยพระราชทานนะครับก็คือรางวัล Mini Champion นะครับซึ่งวันนี้รางวัล Mini Champion ได้แก่ปลาสายพันธุ์โชว่านะครับที่ขนาดประมาณ 25 เซนติเมตรหรือว่า 25 บูทนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลาลายดี เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นปลาเด็กนิดนึงนะครับ finishing ของแดงดำก็ยังไม่ถึงกับดีมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้รางวัลใหญ่ไปครองนะครับ ก็มาถึงอีกหนึ่งบูธสำคัญนะครับ บูธนี้นะครับ นอกจากนำเข้าปลาคาร์ฟจากญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็มีผลิตภัณฑ์รวมทั้งอาหารปลาอุปกรณ์ต่างๆ นานาเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ชินทากะชินสุเกะนะครับ Koi Product นะครับ วันนี้ก็มีอาหารปลาแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็ด้านซ้ายมือหรือว่าด้านในของบูธนะครับ ตอนนี้ชินสุเกะอยู่ในบูธนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับชินสุเกะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรมาจำหน่ายบ้างครับ
เนี่ยที่ชัด ที่
T-shirt ของไดนิชิ
ใช่
ของไดนิชินะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับอยากให้ชินสุเกะ
ครับ
อธิบายนิดนึงมันคืออะไร
อันนี้เป็นดูเรนซี
เอาจุลินทรีย์ครับ
อันนี้จริงๆนะเป็น หินเจลไลท์เป็นเวเอ ก็
ไอจุลินทรีย์ก็ไปอยู่ในหิน
ดูเรน อยู่ใน
อ๋อ
เพราะว่าเป็น dry freeze เวลาใส่น้ำเขาเกิดเรียกเกิดเขาก็อยู่ที่บ่อฟอง
อย่าง ไอจุลินทรีย์มันจะอยู่ในหิน แล้วมันก็จะแตกตัวออกมา
ใช่ใช่
แล้วก็ดึงของเสียออกไปใช้
อ่า
ก็คือช่วยในระบบกรองตัวนี้1ขวดเนี่ยใช้กับบ่อกี่ตัน
ประมาณ60 ถึง 100 ตัน
60 ถึง 100 ตันนะครับ1ขวด แล้วระยะเวลาในการใส่นะครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 สัปดาห์1ครั้ง
ครับ
ตอนนี้ราคาจำหน่ายในวันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
500
1,500 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดต่อที่ เพจของหรือว่า Facebook ของชินสุเกะได้นะครับ1,500 บาท ใช้กับบ่อ 60 ตันถึง 100 ตันก็ทุก
ครับ
2 สัปดาห์
ครับ
ต่อ 1 ขวด
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับ เป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็กมากเลยครับ
อันนี้ขายดี
เห็นคนนิยมใช้กัน
ครับ
ลุงก็ยังไม่เคยใช้นะครับ
ครับ
ตัวนี้ถือว่าน่าลองครับน่าลอง ลุงอยากจะให้ชินสุเกะแนะนำนี่ ตัวนี้ Mineral Plus
ใช่
ตัวนี้สรรพคุณอะไรยังไงครับ ตัวนี้
ก็อันนี้เป็นเลท่า
แร่ธาตุตัวนี้จะไปส่งเสริมคุณภาพของดำ
ด้วยครับ ใช่ด้วยผิวด้วย
ครับ กลไกการทำงานของเขามี
ก็ใส่โบกอ ใส่บ่อเป็นผสมน้ำใช่
ผสมน้ำ แล้วก็หวานหวานหวาน
ใช่ใช่
หวานหวานอย่างหนึ่งซองเนี่ยใช้กับบ่อกี่ตัน
ว่า ก็60ประมาณเนี้ย
ประมาณ 60 ตันนะครับอย่างเนี้ยเราต้องใส่บ่อยแค่ไหน
ใช่ จริงๆนะผมมาใส่ทีละนิดทีละนิดผมใส่ทุกวันอยู่
ทีละนิดทีละนิด อ๋อใส่ทุกวันทุกวันอยู่ค่อยๆให้แบบ
ใช่ เพราะเวลาปลา
อ่า
ที่บ่อปลาปลาอาจจะไล่น้ำหรือชักน้ำก็เปลี่ยนน้ำทุกวัน
อืม อ่า ครับครับ
แต่ผมไม่อยาก
อืม
เสียหายก็คือใส่ทุกวันทีละนิดทีละนิด
อืมอืม ใส่ทุกวันอ๋อทีละนิดทีละนิดนะครับ
คือปลาผมใส่
อืม
ปลา
ก็แพคเกจจิ้งนี้คือขนาด 500 กรัม เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ
ราคาหนึ่ง
300 กรัมใส่
เอา300 กรัมเท่าไหร่ครับ
อันนี้1,300 บาท
1,300 บาท
ครับ
ก็ถือว่าคุ้มๆนะครับ ก็ใช้ได้เป็นเดือน ใช้ได้เป็นเดือนก็เหมาะสำหรับใครที่ต้องการจะ condition ปลาประกวด
ใช่ใช่ใช่
ซูมิมาเร็วดำมาเร็วแน่นอนครับ Mineral Plus นะครับของชินสุเกะนอกเหนือจาก Mineral Plus แล้วนะครับ ก็มีอุปกรณ์ต่างๆ นานานะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น
ปลาที่เป็นไบโอ
Bio Sponge Bio Sponge ตัวนี้
ที่โบพอใส่ก่อนใช่
บอกองก็มีผิวสัมผัสขอ
ใช่ใช่
งวัสดุเยอะนะครับแบคทีเรียอยู่ได้เยอะใช้คู่กันดีเลยใช้คู่กันดีเลยนะครับ
ใช้คู่กันดีที่สุด
Bio Sponge กับไอตัว
เพราะว่า
โอเคอะไรแบคโตพาวเวอร์ครับนอกเหนือจากนั้นนะครับ อีกสักหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ จับต้องได้นะครับ จับต้องได้ก็คือ เพลทวัดไซส์นะครับ เพลทวัดไซส์อันนี้เป็นอลูมิเนียมสำหรับวัดปลาไซส์เล็ก
ห้า
45 นะครับ เป็นอลูมิเนียมตัวนี้ข้อดีคือไม่บิดไม่งอนะครับ เวลาที่เราวางไว้ขอบบ่อเลยเนี่ย ถ้าเป็นพวกพลาสติกหรือว่าวัสดุที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆพลาสติก มันจะบิดมันจะงอนะครับ ตัวนี้ไม่บิดไม่งอ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็สเกลเนี่ย calibrate มาจากญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ใช่
เชื่อถือได้ตามมาตรฐานชินโกไก
ครับครับ
ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ 5,500 บาท 5,500 บาท วันนี้ถ้าเกิดลูกค้าหรือว่า FC ของลุงที่สนใจ ลุงขอส่วนลดตัวเนี้ยลดให้ลูกค้าได้เท่าไหร่ 1 ชิ้นครับ
ตัวนี้เหรอ
1 ชิ้นใช่ครับ
ตัวนี้เหรอ
500 บาทนะครับ 1 ท่านนะครับ ท่านแรกนะครับ ติดต่อมาที่นี่นะครับ เพจของชินสุเกะนะครับ ตัวนี้จาก 4,500 ลดไปทันทีเลย 500 บาทเฮ้ย 5,500 sorry นะครับ 5,500 นะครับ ลด 500 บาททันทีเลยนะครับ
ครับ
ลดแล้วลดอีกก็คือ 5,500 เนี่ย ถือว่าโปรโมชั่นในงานนี้แล้ว
อ่า
แต่ถ้าบอกว่ามาจากช่องกรูรู้ปลาคาร์ป by ลุงนินัวได้ส่วนลดไปอีก
ครับ
500 บาทนะครับ 1 ท่านเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับขอขอบคุณทีมสุเกตนะครับที่นำสินค้าดีๆ มานำเสนอให้กับนักเลี้ยงที่สนใจปลาคาร์ฟแล้วก็ชื่นชอบปลาคาร์ฟในงานประกวดปลาคาร์ฟของสมาคม TNPA ภายใต้ชื่อ TNPA All Thailand 2025 นะครับขอบคุณมากครับชินสุเกะครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับลุงนินูก็พาเพื่อนๆพา
ครับ ครับ
FC ของลุงนินูนะครับมาเยี่ยมชมบูธที่จำหน่ายอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลาคาร์ฟอุปกรณ์ที่ว่านั้นก็คือตัวกรองนะครับกรองตอนนี้พัฒนาไปถึงระบบที่เป็น drum filter แล้ว แล้วก็บริษัทนี้ก็คือ Drum Filter PC โดยเฮียปีชานะครับ ซึ่งเฮียปีชาก็อยู่ทางนี้ครับ สวัสดีครับเฮียครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเอาอะไรมาจำหน่ายบ้างครับเฮีย
ก็มานำเสนอ drum filter
นำเสนอ drum filter ตอนนี้ก็มีพัฒนาไปถึงไหนแล้วครับ
เป็นระบบเป็น PLC ไปแล้ว
เป็นระบบเป็นอะไรนะครับ
PLC
PLC พอจะอธิบาย
ก็คือตัว control
ตัว control เป็น PLC ครับ
เพราะปกติเมื่อก่อนมันจะเป็นอนาล็อก
อนาล็อกอะครับ
อนาล็อกมันก็จะมีอุปกรณ์เยอะ มันก็จะสลับกันเสียไปเรื่อย
ครับ
ตอนนี้เป็น
P
PLC
คำว่า PLC เนี่ยก็คือระบบดิจิตอล
ใช่ครับ
อ๋อก็คือพัฒนาจากอนาล็อกมาเป็นเข้าสู่ยุคของดิจิตอลแล้วนะครับ
ครับแล้วข้างในวงจรมันก็เป็นโปรแกรมทั้งหมด
สำหรับตัว drum filter เนี่ยของเฮียที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้คือเป็นแบบที่ฝังอยู่ในบ่อกับระบบกรองลอยมีทั้งสองรุ่นเลย
มีทั้งสองรุ่นเลยครับ
มีทั้งสองรุ่นเลยนะครับ
แล้วก็มีทั้งแบบที่มี media หมายถึงว่ามี
ครับ มีวัสดุกรองอยู่ในนั้นแบบเหมือนเป็นถัง
อุปกรณ์
น้ำขึ้นมาผ่านตัว drum แล้วก็เข้าระบบกรองที่มี media แล้วก็ไหลลงใน
ใช่ อะไร
บ่อเลี้ยง
แล้วก็มีตอนนี้ก็มี chiller
ตอนนี้ก็พัฒนาเป็นระบบเครื่องทำความเย็นด้วยนะครับ ตอนนี้นอกจากระบบกรองแล้วก็มีตัว
นะ
chiller ทำความเย็นด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยส่วนตัวของลุงเนี่ยลุงก็ใช้บริการของเฮียพีชามาตั้งแต่ที่ระบบ drum ออกมาจำหน่ายนะครับ
เริ่มต้น
ก็ถือว่าไม่มีปัญหาเลยจะมีปัญหาแรก ๆ อยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ เราเสียเงินซื้อปลาแพงๆได้แล้ว อีกนิดนึงนะครับ หาระบบกรองที่มัน เขาเรียกว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยลดภาระในการล้างกรองของเราออกไปได้อีกนะครับ
เลี้ยงปลาแล้วมีความสุขครับ
เลี้ยงปลาแล้วมีความสุขนะครับ ก็ถ้าใครติดแล้วอ่ะจะติดใจจริงๆนะครับลุงบอกเลยว่าถ้าเราพอมีกำลังหรือว่าเจียดเงินจากค่าปลาไปติดระบบกรองที่เป็น
ได้ครับ
drum filter เนี่ยรับประกันว่าเลี้ยงปลาได้มีความสุขแล้วก็ปลาก็จะแบบมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย ก็สามารถติดต่อกับ เฮียพิชาได้โดยตรงเลยนะครับ สแกน QR code วันนี้ลุงนินูมาที่บูธของเฮียพิชา ทีเนี้ยอยากจะถามว่ามีส่วนลดอะไรเล็กๆน้อยๆไหมสำหรับลูกค้าของลุงที่บอกว่ามาจากช่องกูรู้ปลาคาร์ปเฮียมีอะไรแถมหรือว่ามีอะไรลดให้กับลูกค้าของลุงไหมครับ หรือว่า FC ของลุงไหมครับ
มีครับก็มีส่วนลดของตัวนี้ ตัวเดียว
ตัวเดียวเฉพาะตัวนี้
นะ อ่า
ตัวนี้
ก็คือตัวนี้ตัว20ตันถึง 30ตัน
ตัว 20 ถึง 30 ตัน ตอนนี้ราคาปกติเท่าไหร่ครับ
35,000ไม่รวมติดตั้ง
35,000 บาทไม่รวมติดตั้ง แต่สำหรับวันนี้ช่องกูรู้ปะครับ บอกว่าลุงนินูดูคลิปของลุงนินูอยากจะติดตั้งตัวนี้เฮียมีส่วนลดให้เท่าไหร่ครับ
ลดให้10,000เลย
จาก 35,000นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับจาก
ครับ
35,000 35,000เหลือเพียง
เหลือ 25,000
25,000นะครับ แต่ไม่รวมค่าติดตั้งนะครับ บอกว่ามาจากช่องกูรู้ปะครับนะครับ ดูคลิปของลุงนินูมาสัมภาษณ์เฮียปรีชา
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวใครติดต่อมาก่อนนะครับ เพียงตัวเดียวเท่านั้นได้ส่วนลด 10,000 บาท
ครับ
จาก 35,000เหลือเพียง 25,000 เท่านั้นนะครับต่อฝากไว้นะครับ
25,000
ใครดูก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ติดต่อเฮียได้โดยตรงเลยนะครับ
ครับ
มีเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับลุงนินูขอบคุณเฮียปรีชามากนะครับ ที่แนะนำสินค้าแล้วก็ให้ส่วนลดสำหรับ แฟนเพจของลุงนินูและก็ FC ของลุงนินูครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับแกรนด์แชมเปี้ยนของเราด้วยนะคะโอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ
เอ้ เอ้ เอ้